I'm seeing
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ หรือแพลตฟอร์มต่างๆที่สามารถจะรับชมรายการของเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร วันนี้เราพูดถึงทุเรียนนะครับ ว่าเอ๊ะผลดกแต่ใบน้อย ปัญหานี้มันเป็นปัญหาหรือว่ามันคือฝีมือหรือโอกาสของเกษตรกรที่ทำได้ แต่ในอนาคตนั้นน่าห่วงอย่างไรนะตอนนี้ก็คือผลดกผลที่อยู่บนต้นเนี่ยเยอะเลย แต่ปรากฏว่าใบ น้อย การที่ใบน้อยนี่น่าคิดนะครับว่าเป็นความตั้งใจหรือว่าเป็นอะไร แต่ที่แน่ๆนะฮะก็คือว่าใบเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับเป็นแม่ครัว แม่ครัวทำหน้าที่ปรุงอาหาร เมื่อใบน้อยหมายความว่าแม่ครัวที่จะปรุงอาหารเลี้ยงผลเนี่ยมีไม่เพียงพอ เมื่อแม่ครัวเลี้ยงอาหารบำรุงผลไม่เพียงพอ ก็มีโอกาสที่ผลผลิตจะมีน้ำหนักเบา ผลผลิตก็จะน้อย หรือถ้าแย่กว่านั้นแม่ครัวไม่มีวัสดุไม่มีปลาไม่มีกุ้งไม่มีเครื่องแกง <laughs> ไม่มีอะไรปรุงเนี่ยซ้ำเติมเข้าไปด้วย คือมีแม่ครัวก็น้อยคือใบ แต่เจ้าของสวนไม่ยอมส่งเสบียงใจการผลิตก็คือพวกปุ๋ยยาฮอร์โมนบำรุงต่างๆมาด้วย นั่นยิ่งแย่ซ้ำเติมเข้าไปอีก เพราะว่าจะทำให้ทุเรียนนะใบก็แม่ครัวก็น้อยใบน้อย ปุ๋ยก็ไม่มีดึงขึ้นมาปรุงอาหาร ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนฟ้าปิดอีกนะฮะแสงไม่พออีกซ้ำเติมก็คือผลอาจจะหล่นร่วงนะอันนี้ก็เป็นไปตามช่วงระยะของเขาไม่ว่าจะเป็นช่วงหางแย้ผลเท่ากับไข่นกกระทาไข่ไก่ไข่ห่านอะไรก็ว่าไป ทีนี้ก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นความตั้งใจหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้ไปกดใบอ่อนไว้มากเกินไป หรือในช่วงแรกๆมีการสร้างใบอ่อนใบเพสลาดเพียงแค่รุ่นเดียวน้อยเกินไปหรือเปล่า ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญหรือเกษตรกรไปตัดแต่งกิ่ง กิ่งก้านใบจนโกรนเรียกว่าเหมือน hard pruning คือตัดแบบมากเกินความพอดี สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวัง เหมือนที่เรียนให้เพื่อนๆได้ทราบอยู่ตลอดเวลาว่าการที่ทำให้ใบอ่อน การดูแลบำรุงรักษาใบอ่อนให้สามารถเกิดมาพร้อมที่จะเลี้ยงผลอ่อน เลี้ยงผลเท่ากับไข่ห่านเนี่ยคือมันต้องพอดีกันนะแต่ถ้าใบอ่อนมาแย่งแข่งกับช่วง เกิดดอกเกิดผลอ่อนระยะดอกบานเนี่ยมันพร้อมกันเนี่ยใบของทุเรียนนี้ก็จะแย่งสารอาหารจากผลอันนี้กรณีที่เราเคยคุยกันนะครับว่าถ้าใบอ่อนเกิดช่วงนี้ก็จะแย่งอาหารแล้วทำให้ดอกก็พิกลพิการบิดเบี้ยวเล็กหลุดร่วงก็จะทำให้เกษตรกรนี่ก็ระมัดระวังนะครับบางทีก็ใช้ปุ๋ยพวกโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับคือศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ แปด ยี่สี่ ยี่สี่หรือบางคนไปใช้พวกไทโอยูเรียพวกอะไรต่างๆกดใบกดมากเกินไปเวลาติดดอกออกผลเนี่ยใบบางทีก็ชุดใหม่เนี่ยมีไม่พอหรือที่แย่คือใบอาจจะถูกทำลายโดยโรคพืชไม่ว่าจะเป็นพวกไฟทอปธอราไรซอปโทเนียนะฟิวซาเรียมอะไรก็ว่านะครับก็ทำให้ใบเกิดอาการเหลืองหลุดร่วงผลที่มีการสร้างเมล็ดภายในอย่างสมบูรณ์ก็อาจจะแข็งแรงยังอยู่รอดปลอดภัยแต่ข้อเสียก็คือแทนที่จะได้ผลขนาดลูกสามโลสี่โลหรือห้าโลถ้าท่านไว้ผลนะไม่เกินพลังหรือกำลังของต้นแม่นะครับอย่างน้อยเนี่ยขนาดของผลเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณสามโลเรื่องขนาดน้ำหนักของผลก็มีส่วนสำคัญแต่ทำไมจึงน่าห่วงในระยะยาวดังหัวข้อที่เราได้พูดคุยเพราะว่าถ้าดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำทุเรียนนี่ถือว่าเป็นพืชที่จะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องน้ำอย่างเป๊ะเป๊ะและเพียงพอคือช่วงระยะที่จะต้องให้น้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นบำรุงผลอ่อนบำรุงช่อดอกน้ำก็ต้องพอเหมาะพอดีมากไปก็ทำให้เกิดใบอ่อนนะมากไปก็กลีบดอกหล่นร่วงอีกน้อยไปก็หงิกงอบิดเบี้ยวผลทุเรียนยิ่งใหญ่น้ำก็ต้องมากตามจำนวนฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากที่เกษตรกรที่กำลังเข้ามาดูมาปลูกเพื่อที่จะแชร์ตลาดที่ตอนนี้จีนก็มีการนำเข้าอย่างเป็นบ้าเป็นหลังใช้คำคำนี้นะครับหรือบ้าคลั่งนะเขาชอบทุเรียนของประเทศไทยค่อนข้างมากในกรณีที่เป็นทุเรียนนะกินเนื้อเป็น texture ที่กรอบอร่อยแต่ถ้าเป็นแบบมูซันคิงนี่เป็นทุเรียนที่เขาจะต้องไปแช่เย็นแล้วก็เนื้อเขาจะเละนะครับไฟเบอร์จะน้อยกว่าพวกหมอนทองจะแช่กินแล้วก็เหมือนกินไอศครีม แล้วก็ดูแล้วทุเรียนแม้ว่าจะในลาวกัมพูชาหรือแม้กระทั่งในจีนหรือเมียนมาหรือจะมีหลายประเทศรอบบ้านเราปลูกทุเรียนแข่งก็ยังไม่เพียงพอนะโดยเฉพาะแค่เศรษฐีจีนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจีนมี หนึ่งพัน สี่ร้อย ล้านคนมีเศรษฐีจีนหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคนมากกว่าประเทศไทยเกือบสามเท่าแต่ขอโทษนะครับเป็นเศรษฐีล้วนๆนะฮะคนจน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ว่าไปนะครับพันกว่าล้านคนก็ยังกินทุเรียนที่บอกตัวเลขของดีมานด์หรือความต้องการก็เพราะว่านะความต้องการสูงแต่การปลูกทุเรียนไม่ง่ายเหมือนปลูกยางพาราหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้สินค้าเกษตรไปเชียร์ให้ปลูกกันมากเดี๋ยวก็จบด้วยราคาที่ถูกเหมือนยางพาราเหมือนปาล์มเหมือนอินทผลัมเหมือนลำไยอะไรต่างๆแต่บอกไว้เลยฮะทุเรียนไม่หมูไม่ง่ายต้นที่ปลูกมาห้าปีสิบปีก็กระทบแรงจัดหนาวจัดก็ตายได้ภายในพริบตาเจอโรครากเน่าโคนเน่าไฟทอปธอร่าก็ตายได้ง่ายภายในพริบตาและที่สำคัญไม่ได้เป็นพืชทดแทนอย่างยางพารานี่ยังมีหญ้าแดนดิเนียนที่เดี๋ยวนี้ทางอเมริกาพัฒนานะเป็นต้นหญ้าเหมือนต้นหญ้าดอกเหลืองข้างทางเนี่ยนะครับโตเร็วขึ้นง่ายแล้วก็คุณภาพในการผลิตมันมีตัวทดแทนรวมถึงยางเทียมจากการผลิตปิโตรเลียมของประเทศค้าน้ำมันทั้งหลายเนี่ยนะครับยางพาราก็จะมีสินค้าทดแทนถ้ายางธรรมชาติสูงยางเทียมก็ขายดีถ้ายางน้ำมันแพงยางเทียมยางสังเคราะห์แพงยางธรรมชาติเราก็ขายดีแต่ทุเรียนนี้บอกกับเพื่อนๆได้เลยว่าน่าสนใจแล้วก็ให้ผลผลิตค่อนข้างงดงามนะอย่างเช่นถ้าเราต้นหนึ่งเนี่ยเราไว้หนึ่งร้อยลูกนะสมมติว่าต้นละหนึ่งร้อยลูกนะสมมติว่าสิบปีแล้วกันลูกละสามโลโลละหนึ่งร้อยเท่ากับลูกละสามร้อยบาทสามร้อยบาทคูณร้อยลูกเท่าไหร่ สามแสน บาทต้นละ สามแสน บาทมือใหม่หักไปครึ่งหนึ่งเหลือแสนห้า สามแสนบาทปลูกสิบต้นละครับสามล้านปลูกยี่สิบต้นหกล้านแล้วก็อาศัยความเป็นมือใหม่หรือต้นเพิ่งสามปีห้าปีก็ยังกำไรงามนะหรือจะหารครึ่งลงครึ่งก็ยังดีกว่าเผลอๆดีกว่าไปทำงานด้วยเป็นสาวโรงงานเพราะฉะนั้นถ้าใส่ใจนะครับทำทุเรียนเราให้มีคุณภาพดีน้ำถ้ามีการทำให้น้ำอยู่บนเนินดินที่เหมาะสมใช้พวกสารอุ้มน้ำโพลิเมอร์เป็นวุ้นที่ยังมีการระบายถ่ายเทอากาศและน้ำได้ดีไม่ใช่เป็นน้ำท่วมสารอุ้มน้ำนี่ก็จะทำให้ทุเรียนที่ชอบน้ำมากๆได้น้ำอยู่ตลอดเวลาและเหมาะสมและไม่ขาดกินอาหารให้ครบห้าหมู่หลักรองเสริมอยู่ตลอดเวลาอย่างเข้าอกเข้าใจในระยะเปิดดอกควรเป็นปุ๋ย ยี่สิบขีดสี่ขีดสี่ระยะไข่ไก่เป็นสูตรเสมออะไรก็ว่าไปบวกศูนย์ ศูนย์ หกสิบอะไรอย่างนี้ปรับแต่งรสชาติถ้า ได้มานั่งฟังได้คุยกันบ่อยๆเพื่อนๆก็จะรู้ข้อมูลเพราะฉะนั้นการที่ทุเรียนมีแต่ผลแล้วไม่มีใบมันมาจากการที่เราดูแลตั้งแต่ค่าความเป็นกรดและด่างของดิน พี เอช ของดินการดูแลบำรุงรักษาการปลูกในปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ยอมรับแล้วว่าการทำเนินดินประมาณ สามถึงสี่ เมตรแล้วไม่ได้เป็นทรงแหลมสูงนะฮะควรจะต้องเป็นเป็นพื้นราบอยู่ด้านบนเนินสูงประมาณสักห้าสิบเซนและที่สำคัญนะต้องไม่ไม่แน่นดินต้องไม่เหนียวถ้าท่านรู้ว่าการใช้พวกหินแร่ภูเขาไฟเนี่ยอย่างพวกภูไมซัลเฟตเนี่ยทำให้ดินโปร่งฟูร่วนซุยการใช้พวกโพแทสเซียมฮิวเมตหรือฮิวมิกหรือการใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใช้ฟางใช้หญ้าปรับปรุงบำรุงคลุมดินเนี่ยดินมันก็จะนุ่มทุเรียนนี่ถ้าดินแน่นเหนียวหน่อยนี่รากเน่าเมื่อรากเน่ารากรากขาดอากาศเนี่ยก็สะท้อนไปที่ผลบางทีผลก็ก้นยุบบิดเบี้ยวได้เพราะนั้นมีความสำคัญอย่างมากที่การปลูกทุเรียนเหมือนเลี้ยงลูกเป็นออทิสติกจะต้องดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดการที่ใบน้อยเนี่ยเพื่อนๆต้องไปดูเลยว่าเอ้เราไปการสร้างใบอ่อนหลังตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะหรือตัดแต่งกิ่ง pruning เนี่ยมากไปไหมยับยั้งใบอ่อน control ควบคุมใบมากเกินไปไหมดูแลโรคแมลงศัตรูพืชที่จะทำลายใบมาเลี้ยงในระยะผลไม่ใช่มองไปบนต้นแล้วภาคภูมิใจเพื่อนๆมาเยี่ยมมีแต่ลูกทุเรียนแล้วไม่มีใบนะอันนั้นนี่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับว่าเงินจะหายไปเยอะนะครับเพราะในผลอาจจะมีแต่เปลือกไม่มีลูกหรือมีเปลือกกับเมล็ดหรือผลแทนที่มันจะได้ไซส์มาตรฐานสามโลอาจจะเหลือสองโลเหลือโลครึ่งเป็นไปได้ทั้งหมดจากการที่ใบซึ่งทำหน้าที่สังเคราะห์แสงปรุงอาหารเหมือนแม่ครัวแต่ไม่ใช่ว่าใบมีเพียงพอแล้วแต่ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ถูกไปใส่แต่ปุ๋ยตัวหน้าสูงๆอย่างพวกยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือแอมโมเนียมซัลเฟต ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หรือแคลเซียมไนเตรตใส่หลับหูหลับตาใส่หรือใส่แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอีกเพราะนั้นการดูแลบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยให้อาหารทุเรียนให้เพียงพอต่อการเลี้ยงผลของเขาจนเก็บขายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจะต้องมีความรู้ความเข้าใจมีความชำนาญเพิ่มขึ้นซึ่งตัวเกษตรกรเองนั้นคือบุคคลสำคัญที่สุดนะครับที่จะต้องเรียนรู้และสิ่งที่น่าห่วงอีกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะแต่มันดกมีแต่ผลนะแต่ถ้าไว้ผลมากเกินกำลังต้นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรือใบน้อยผลเยอะสิ่งที่ห่วงอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คืออายุของต้นแม่จะไม่ยืนยาวแทนที่ทุเรียนของเราจะมีอายุไป ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปี มันจะทำให้มีเวลาแค่ไม่เกินสิบปีก็ต้นแม่ก็ตายทำให้เราต้องมาเสียเวลาปลูกกันอีกก็เรื่องราวของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็คงรบกวนเวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบหรือสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารพิษคิดถึงไทยกรีนอะโกรพวกเรานะครับผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ
Where I go, I'm still searching for the right road, and I try and I try.